คุณกล้าพอหรือไม่ที่จะเผชิญหน้ากับขุนโจรพันธุ์สมิง ตำนานที่ปกคลุมป่าลึก และไม่มีใครรอดจากความมืดนี้ได้ง่ายๆ คืนนี้เราจะพาคุณเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ และความเย็นจนกระดูกสันหลังชา คุณจะได้สัมผัสความกลัวความตึงเครียด และพลังเหนือธรรมชาติ ที่พรานใหญ่ต้องใช้ชีวิตแลกเพื่อเอาชนะสมิง ระวังทุกเสียงลมทุกเงาในความมืด อาจไม่ใช่เพียงจินตนาการ เพราะสมิงกำลังมองคุณอยู่จากความมืด อย่าพลาดกดดูคลิปนี้จนจบแล้วมาร่วมสัมผัสความสยอง และตำนานที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผย ป่าลึกยามค่ำคืนมืดสนิท มีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ และเสียงสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคยดังสะท้อนจากไกลๆ พรานใหญ่ขุนเพชร ชายผู้มีอาคมแก่กล้า เดินลัดเลาะผ่านทางสัตว์ พร้อมคบเพลิงที่ส่องแสงสลัวสลัวกลิ่นดินชื้นโชยขึ้นมาอย่างแรง เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นป่า ขุนเพชรหยุดเดิน เงี่ยหูฟังเสียงบางอย่าง เสียงนั้นคล้ายเสียงคนหายใจแรง สลับกับเสียงครางเหมือนสัตว์ป่า ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ทำให้เปลวไฟบนคบเพลิงสั่นไหว เงาต้นไม้รอบตัวไหววูบไปมา ราวกับมีหลายเงาเดินวนอยู่รอบเขา ทันใดนั้น เสียงหอนแหลมดังลั่นขึ้นในความมืด ทำให้ขุนเพชรต้องกำคันธนูแน่น ดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่งลอยออกมาจากความมืด ดวงตานั้นไม่ใช่ของสัตว์ทั่วไป มันเหมือนดวงตาของคน แต่แฝงด้วยความดุร้ายอย่างประหลาด ขุนเพชรพึมพำคาถาเบาๆ ไอเย็นแผ่จากฝ่ามือ แสงอาคมสีขาวจางๆปรากฏขึ้นรอบตัว เสียงฝีเท้าเริ่มดังชัดขึ้น หนัก แรง เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังวิ่งมาทางเขา ขุนเพชรยกคบเพลิงสูงขึ้น แต่แสงไฟกลับส่องไปไม่ไกล เหมือนมีบางสิ่งบดบังอยู่ จากนั้น เงาร่างสูงใหญ่กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ ครึ่งคน ครึ่งเสือ กรงเล็บยาวแหลมวาววับ ขนสีดำลายแดงเปียกชื้นเหมือนอาบเลือด มันคือ ขุนโจรพันธุ์สมิง เสียงคำรามต่ำๆดังสถานป่า กลิ่นคาวเลือดคลาคลุ้งในอากาศ ดวงตาของมันจับจ้องขุนเพชร เหมือนจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆ ขุนเพชรชูมีดอาคมขึ้น สายลมหมุนรอบตัวเขาแรงขึ้น ความมืดข้างหน้าเริ่มสั่นไหว เหมือนมีเงาอีกหลายเงาซ่อนอยู่ข้างหลังสมิงร้ายตัวนั้น และแล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆอีกหลายคู่ เริ่มดังเข้ามาใกล้พร้อมกัน ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง ขุนเพชรรู้ทันทีว่า เขาไม่ได้เจอสมิงเพียงตัวเดียว รอบตัวเขา เงาสมิงจำนวนมากกำลังค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด ลมหายใจของแต่ละตัวดังฮืดฮาด เหมือนสัตว์หิวโหยที่รอจะขย้ำเหยื่อ แผ่นดินใต้เท้าคล้ายสั่นเบาๆ ความมืดรอบตัวค่อยๆปิดเข้ามา ช้าลง เข้าใกล้ขึ้น เหมือนกับว่าป่าแห่งนี้กำลังกลืนเขาทั้งตัว ขุนเพชรยกมีดอาคมขึ้นสูง เตรียมพร้อมรับการจู่โจมครั้งแรกของคืนอันตรายนี้ เสียงหอบหายใจของพรานใหญ่ดังสะท้อนเบาๆ ลมหายใจอุ่นพ่นเป็นไอสีขาวในความมืดจัดของป่าลึก กลิ่นดินชื้นยังคงแรง ตลับอวนอยู่รอบตัว เหมือนป่ากำลังสูดลมหายใจตามเขาอยู่ทุกฝีก้าว ต้นไม้สูงใหญ่ยืนทึบ ราวกับกำลังขยับเบาๆ ตามจังหวะเสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง พรานใหญ่หยุดก้าว นิ้วแตะด้ามมีดอาคมที่เอว ปลายมีดสั่นเบาๆ เหมือนกำลังเตือนภัยจากบางอย่างที่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงกำมาหายใจต่ำๆ ดังฮึมอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่เสียงคน และไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าทั่วไป มันหนัก มันดิบ มันเหมือนเสียงของร่างครึ่งคนครึ่งเสือ พรานใหญ่ค่อยๆหันกลับ สายตาจับจ้องไปในความมืด เพ่งจนเห็นเงาใหญ่ขยับอยู่ระหว่างต้นไม้ เงานั้นยืนสองขา ลำตัวกำยำ ขนลายเสือขึ้นตามลำคอและแขน ดวงตาเรียงแสงสีเหลือง เหมือนดวงไฟโบราณที่ถูกจุดขึ้นกลางความมืด เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ไม่รู้ว่ามาจากป่าหรือมาจากตัวมัน เจ้าพรานเรียกของเจ้าคือสิ่งที่พวกข้ารอคอย พรานใหญ่สูดลมหายใจลึก มือบีบด้ามมีดแน่น ต้นไม้รอบตัวสั่นไหว ใบไม้ร่วงลงมาทีละใบ เหมือนป่ากำลังเตือนเขาว่าไม่ใช่ศัตรูแค่หนึ่งตัว แต่เป็นทั้งขุนโจรพันธุ์สมิง ที่กำลังรายล้อมอยู่เงียบๆรอบตัวเขา เงาอีกเงาหนึ่งขยับจากด้านซ้าย กรงเล็บยาวลากไปตามลำต้นไม้ เกิดเสียงครืดช้าๆ เหมือนเตรียมให้เขาได้ยินชัดๆ พรานใหญ่เริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันแปลกประหลาด คล้ายความเย็นไหลผ่านต้นคอ เหมือนเงามืดกำลังเกื้อมมือมาแตะผิวหนังเขา ลมหายใจของสมิงตัวหน้าเริ่มใกล้ขึ้น ก้าวช้าๆ เสียงเท้าหนัก แต่ก้องกังวาน เหมือนหัวใจของป่าสะท้อนตามจังหวะก้าวของมัน พรานใหญ่ยกมีดอาคมขึ้น ใบมีดส่องแสงสีนวลอ่อนๆ เหมือนกำลังตอบสนองพลังชั่วร้ายที่วงเวียนอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเอง เสียงหึม ดังสนั่นจากด้านบนของกิ่งไม้สูง ก่อนที่บางสิ่งจะพุ่งลงมาอย่างรวดเร็วจนพื้นสั่นกระเพื่อม และเงานั้น สูงใหญ่ยิ่งกว่าสมิงทุกตัวที่เขาเคยเห็น เสียงฝนที่โปรยลงมาบนหลังคาใบตองเริ่มแรงขึ้น กลิ่นดินเปียกกระแทกจมูก พรานใหญ่ขยับดาบอาคมในมือ ลมหายใจของเขาหนักและสั้นลงทุกขณะ เงาตะคุ่มริมป่าขยับอีกครั้ง ราวกับบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา เขายกตะเกียงขึ้น แสงสลัวสะท้อนบนกิ่งไม้ที่บิดเบี้ยว เหมือนนิ้วมือของวิญญาณที่ยื่นออกมาคว้า ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำและแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง เป็นเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นเสียงผสมที่ชวนขนลุกจนหลังเย็นวาบ พรานใหญ่หันขวับ ดวงตาของบางสิ่งในความมืดส่องแสงสีเหลืองหม่น เหมือนตาเสือ แต่รูปร่างกลับตั้งตรง แผงข้อหนาฟู ไหล่กว้าง และแขนทั้งสองข้างมีกรงเล็บยาวแหลมจนสะท้านใจ ขุนโจรพันธุ์สมิง พรานใหญ่พึมพำ เสียงเบาแต่มั่นคง เหมือนคนยอมรับว่าเผชิญสิ่งที่ร้ายที่สุดในรอบชีวิต สมิงคำรามต่ำ กึกก้องในอก ลมรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง สายฝนที่กระทบพื้นฟังดูเงียบลงอย่างประหลาด มีเพียงเสียงฝีเท้าหนักของมันที่ก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกพัดมาจากทุกทิศทาง พรานใหญ่ขมวดคิ้ว สายตากวาดมองหาทางล้อมของมัน เพราะเขารู้ดีว่าสมิงไม่เคยออกล่าเพียงตัวเดียว เงาอีกเงาหนึ่งโผล่ขึ้นจากพุ่มไม้ พร้อมเสียงฟ่อแหลมทิ่มหู พรานใหญ่ยกดาบอาคมขึ้นจ่อหน้าทันที แต่ก่อนที่เขาจะขยับ บางสิ่งเย็นเฉียบก็แตะหลังคอของเขา เป็นสัมผัสเหมือนนิ้วมือที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่คนเป็น พรานใหญ่ยืนนิ่ง ลมหายใจสะดุด เลือดในกายเย็นเฉียบจนปลายเท้าชา เขาค่อยๆหันช้าๆ ช้าที่สุดเท่าที่เขาทำได้ เพราะหัวใจรู้ดีว่าข้างหลังคือสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นที่สุด และทันทีที่ดวงตาเขาเห็นสิ่งนั้น หัวใจเขาเหมือนถูกบีบจนแทบแตก เสียงฝีเท้าของพรานใหญ่ยังดังสะท้อนในความมืดลึก อากาศเย็นเฉียบราวกับมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในเงา ไฟฉายคบเพลิงที่เขาถือเอาไว้สั่นไหว เปลวไฟสาดเงาร่างสูงใหญ่คล้ายสัตว์ป่าพาดผ่านกิ่งไม้ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนเสียงคน แต่แฝงด้วยความกระหายดุร้ายของสัตว์นักล่า พรานใหญ่หยุดเดินทันที หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นคาวเลือดลอยมา กลิ่นเข้มข้นจนทำให้รู้สึกแสบจมูก เขาหันมองไปรอบตัว ป่าเงียบงันเกินไป เหมือนต้นไม้ทุกต้นกำลังกลั้นหายใจ ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์กระโดดผ่านด้านบน เคลื่อนไหวรวดเร็วเกินกว่าจะเป็นคนธรรมดา เสียงกรนต่ำของเสือคำรามลอยสะท้อนในความมืด ขุนโจรพันธุ์สมิง พรานใหญ่กำไม้ยันแน่น รู้ดีว่าสิ่งที่ตามล่าเขาไม่ใช่เพียงโจร แต่เป็นครึ่งคนครึ่งเสือที่อาบด้วยเวทดำ สัตว์ร้ายที่ยิ่งโหดร้ายเมื่อแสงจันทร์บิดเบี้ยว เสียงฝีเท้าหนักค่อยๆเดินวน รอบตัวเขา ช้า เป็นจังหวะ คล้ายกำลังเล่นกับเหยื่อ พรานใหญ่ยกคบเพลิงหมุนรอบ แสงไฟส่องไปเจอสองดวงตาสีเหลืองเรืองแสงจ้องกลับ ตาเหล่านั้นไม่กระพริบ นิ่ง เย็นชา และเต็มไปด้วยความหิวกระหาย เสียงถอนหายใจยาวของสมิงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังยิ้ม อากาศรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือน เป็นลางสังหรณ์ก่อนเหตุร้าย เงาดำนั้นค่อยๆเดินออกจากพุ่มไม้ กรงเล็บยาวลากไปตามลำต้นไม้เกิดเสียงขูดเสียด รอยยิ้มเสยะเผยให้เห็นเขี้ยวยาวคมกริบ แสงจันทร์ส่องลงบนร่างครึ่งคนครึ่งเสืออย่างชัดเจน พรานใหญ่สูดลมหายใจลึก รู้ว่าหนีไม่ได้อีกต่อไป เขาชูมีดอาคมขึ้น แสงสีแดงอ่อนๆลอยออกมาจากตัวใบมีด เหมือนเลือดกำลังเดือดอยู่ภายใน สมิงคำรามดังสถานป่า และพุ่งเข้าใส่ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากด้านหลังกอไม้ พรานใหญ่ชะงัก มือกำดาบอาคมแน่นขึ้น ลมหายใจแผ่วสั้น เหมือนป่าทั้งผืนกำลังหยุดฟัง กลิ่นสาบสัตว์คละคลุ้งเข้ามา หนักขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนสิ่งนั้นกำลังย่องเข้ามาในความมืด เงาดำสูงใหญ่โผล่พ้นพุ่มไม้ ดวงตาสีเหลืองฉายแสง เหมือนถ่านไฟที่ไม่มีวันดับ พรานใหญ่ค่อยๆถอย สายตาไม่กระพริบ เสียงหัวใจดังชัด ราวกับกลองพิธีกรรม เงานั้นคำรามต่ำ เสียงครืดแผ่วๆ เหมือนเสียงคน แต่ปนความดุร้ายของสัตว์ป่าลึก กล้ามเนื้อบนหลังของพรานใหญ่ตึงเครียด ขนลุกตั้งชัน อากาศเย็นวาบ เหมือนมือของใครบางคนแตะท้ายคอ แล้วเงาสูงใหญ่ก้าวออกมาชัดเจน ผิวหนังกลายเป็นขนดก่อดำ กรงเล็บยาวแหลม เขี้ยวโผล่เหมือนเสือสมิงในตำนาน แต่ใบหน้ากลับมีส่วนคล้ายมนุษย์ มากเกินกว่าจะเป็นสัตว์ มันยิ้มให้ ยิ้มกว้างจนเห็นเลือดติดอยู่ตามเขี้ยว เสียงของมันดังขึ้น แผ่วแต่ชัด เรารอเจ้ามานานมากแล้ว พรานใหญ่ ลมในป่าเงียบสนิท แม้แต่ใบไม้ก็หยุดไหว เหมือนทุกอย่างกำลังเฝ้ามองชะตาของเขา ดาบอาคมในมือพรานใหญ่เริ่มสั่น แสงสีทองอ่อนๆลุกวาบ เหมือนเตือนให้เตรียมรับบางสิ่งที่กำลังมา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงกิ่งไม้ด้านหลังพรานใหญ่ ดังกรอบ เหมือนมีอีกตัวหนึ่งกำลังก้าวเข้ามาประชิด อากาศข้างหูเย็นจัด จนเหมือนมีลมหายใจของสัตว์ เป่าแผ่วลงบนต้นคอเขา เสียงลมพัดผ่านป่าทำให้ใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะราวกับมีใครเดินตาม พรานใหญ่หยุดกึกเขาหันมองรอบตัว ความมืดเข้มข้นขึ้นทุกวินาที และความเงียบกลับสร้างความกลัวที่หนักหน่วงกว่าเดิม กลิ่นคาวเลือดลอยมาตามสายลม พรานรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาของเขาพลันเห็นแสงสะท้อนจากบางสิ่งในความมืด ร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลัง หัวใจพรานเต้นแรง ทุกก้าวเดินเขามีเสียงตามติด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ มันเป็นเสียงหัวเราะแหบแห้งและกระซิบที่ทำให้ขนลุก ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นจากความมืด มีร่างเหมือนคนแต่หน้ากลับบิดเบี้ยวคล้ายสมิง พรานใหญ่ตระหนักว่าขุนโจรพันธุ์สมิงไม่ได้เป็นเพียงตำนาน มันยืนอยู่ตรงหน้าเขา ความกลัวและความโกรธปะปนกันในใจพราน เขาควักอาคมออกมาร่ายคาถาให้แสงสว่างจ้าออกจากมือ แสงนั้นทำให้สมิงถอยออกไปชั่วครู่ แต่แล้วสมิงก็หัวเราะอย่างแผดเผาและร่างก็เลือนหาย ความมืดกลับเข้ามาอีกครั้ง พรานยืนหยัดในความเงียบ แต่เสียงลมหายใจหนักๆของบางสิ่งยังคงรอบตัว เหมือนมันกำลังวางแผนโจมตี พรานใหญ่ค่อยๆก้าวเดินต่อในความมืด ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายให้ชัดเจนขึ้น ใบไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบใต้เท้า แต่เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งเคลื่อนตัวอยู่เหนือหัว ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนพลังลึกลับกำลังสะสม พรานหยุดหายใจช้าๆ เพื่อฟัง ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เจ้ามาไกลเกินไปแล้ว พรานสะดุ้งพยายามมองแต่ความมืดบดบังทุกอย่าง ใจของเขาเริ่มตึงเครียด ความเย็นชากระจายไปตามกระดูกสันหลัง ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นกลางหมอก สูงใหญ่กว่าคนธรรมดามาก หน้าของมันบิดเบี้ยวคล้ายสมิง ดวงตาเรืองแสงแดงฉาน พรานยกอาคมขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างพุ่งออกจากมือ สมิงถอยไปชั่วครู่แต่หัวเราะสะท้อนก้องป่า เสียงหัวเราะนั้นเยือกเย็นจนทำให้ใบหูชา ก่อนที่พรานจะตั้งตัว สมิงโผล่ด้านข้าง ยื่นมือเข้ามาเหมือนจะจับเขา ลมพัดแรงจนไฟจากคาถาสะบัดไปมา ใบไม้และฝุ่นลอยเต็มอากาศ พรานใจเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสของเขาแจ่มชัด เขารู้ว่าสมิงไม่ได้โจมตีเพื่อฆ่าเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องการให้เขารู้สึกความกลัวจนหมดสิ้น พรานใหญ่ตั้งสติหัวใจเต้นรัว เขารู้ว่าถ้าหวาดกลัวเพียงอย่างเดียว จะไม่สามารถรอดจากสมิงได้ มือทั้งสองยกคาถาออกเต็มกำลัง แสงสีฟ้าสว่างจ้าแล่นผ่านป่า ใบไม้และกิ่งไม้สั่นสะเทือนราวกับป่ากำลังร้องไห้ สมิงหดตัวชั่วขณะ แต่สายตาแดงฉานนั้นยังคงจ้องเขา มันก้าวช้าๆแต่หนักแน่น ราวกับทุกก้าวเท้ากำลังบดขยี้โลก พรานใหญ่ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าจะหนีไม่พ้น เสียงนั้นเหมือนกระซิบมาจากทุกทิศทาง และความเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในร่าง ทันใดนั้นสมิงพุ่งตัวเข้าหาอย่างรวดเร็ว พรานหลบไปด้านข้าง แต่แรงปะทะจากร่างสมิงทำให้ต้นไม้หักล้ม เสียงกิ่งไม้แตกดังก้องป่าทั้งป่า หัวใจพรานเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก เขาต้องใช้ทุกอาคมที่มีเพื่อปกป้องตัวเอง และทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับตาโดยสมิง ร่างสมิงเริ่มเปลี่ยนรูป กล้ามเนื้อพองโตขึ้น ฟันและเล็บแหลมคมส่องแสงในความมืด พรานใหญ่รู้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งที่จะไม่ยอมให้ใครรอดไปง่ายๆ ความมืดรอบตัวพรานใหญ่เหมือนกำลังบีบรัด ลมเย็นพัดแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกิ่งไม้แตกดังก้องเป็นจังหวะสับสน ราวกับป่ากำลังหายใจตามสมิง สมิงก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ส่องประกายแดงจากดวงตา มันยิ้มมุมปากอย่างลึกลับ เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นอีกครั้ง และเหมือนกระซิบอยู่ในหัวของพราน เจ้าจะไม่มีวันรอด พรานใหญ่ยืนหยัด มือจับคทาอาคมแน่น แสงสว่างฟ้าสว่างจ้าพุ่งออกจากมือ แต่สมิงกลับไม่สะทกสะท้าน ร่างมันเริ่มบิดเบี้ยวเปลี่ยนรูปร่างเหมือนหมาป่าพันสมิง ขนของมันลุกชันและแสงจากตาแดงฉานยิ่งส่องชัดในความมืด พรานใจเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสของเขาตึงเครียดจนแทบระเบิด เขาต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที ถ้าลังเลเพียงเสี้ยวเดียว สมิงจะโจมตีจนไม่เหลือโอกาสหลบหนี ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงพร้อมกับเสียงหัวเราะดังระเบิด ร่างสมิงพุ่งเข้าหาพรานด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ พรานยกคาถาออกเต็มกำลัง แสงฟ้าผ่าเข้ากลางตัวสมิง สมิงหดตัวและกรีดร้องแผดเสียง แต่เสียงนั้นกลับก้องสะท้อนไปทั่วป่า ทำให้ทั้งป่าร้อนระอุด้วยความน่ากลัว พรานรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่สายตาของสมิงยังคงจ้องเขาอย่างไม่ลดละ ร่างมันเริ่มรวมตัวใหม่ บิดเบี้ยวยิ่งกว่าครั้งก่อน และทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเงียบลง จนพรานได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ความเงียบเข้าปกคลุมป่าทั้งผืน ลมที่เคยพัดแรงหายไปทันที พรานใหญ่รู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้ากระดูกสันหลัง ทุกเสียงรอบตัวถูกกลืนหายไป ยกเว้นเสียงเต้นของหัวใจเขาเอง สมิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างมันบิดเบี้ยวและใหญ่โตเกินกว่ามนุษย์ ขนสีดำแผ่ฟูราวกับเปลวไฟ ดวงตาแดงฉานจ้องพรานอย่างไม่ละสายตา พรานยืนหยัด อาคมในมือสั่นเพราะแรงกดดัน เขาไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ได้เพราะกลัวว่าจะทำลายป่าทั้งหมด แต่สมิงไม่หยุด มันพุ่งเข้ามาเหมือนพายุ ทุกแรงเหวี่ยงเหมือนต้องการบดขยี้ร่างเขา ทันใดนั้นเสียงกระซิบก้องขึ้นในหัวพราน เจ้าจะไม่มีวันรอด พรานรู้สึกถึงพลังเหนือธรรมชาติที่ไม่อาจต้าน ร่างสมิงเริ่มแผ่รังสีคล้ายไฟมืด ความร้อนและความเย็นปะปนกันจนพรานสั่น พรานต้องตัดสินใจ เขาร่ายคาถาแรงสุดชีวิต แสงฟ้าแลบพุ่งออกจากมือ สมิงถูกผลักถอยไปชั่วขณะ แต่ร่างมันเริ่มรวมตัวใหม่ บิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม และทันใดนั้นพรานได้ยินเสียงแหลมดังขึ้น เหมือนเสียงของมนุษย์ที่ถูกกลืนหายไปกับความมืด ความสยองทวีคูณ และพรานรู้ว่านี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้น สมิงยังมีพลังเหนือธรรมชาติอีกมาก และป่าแห่งนี้กำลังซ่อนความลับที่น่ากลัวกว่าที่เขาคาดคิด สมิงยืนอยู่กลางป่า ร่างของมันบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม เปลวไฟมืดลุกโชนจากร่าง และเสียงหัวเราะแหบแห้งก้องไปทั่วป่า ทำให้ใบไม้สั่นสะท้านราวกับป่าเองกำลังหวาดกลัว พรานใหญ่กัดฟัน เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก เขารู้ว่าถ้าลังเลเพียงเสี้ยววินาที สมิงจะเข้าครอบงำร่างเขา และครั้งนี้ไม่มีทางรอดเหมือนก่อน เขายกคาถาอาคมขึ้นเต็มกำลัง แสงสีฟ้าสว่างจ้าแล่นผ่านความมืด สมิงถอยไปชั่วครู่ แต่สายตาแดงฉานยังคงจ้องพรานอย่างไม่ลดละ ทันใดนั้นเสียงลมและเสียงกระซิบก้องเข้ามาในหัวพราน เจ้าจะต้องจ่ายค่าความกล้า พรานรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ร่างของสมิงเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มือของมันยืดยาวราวกับจะคว้าทุกอย่างในป่า พรานใหญ่ใจเต้นแรง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขารู้ว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อน นี่คือการต่อสู้ที่เหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล สมิงพุ่งเข้าหาพรานใหญ่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ลำแสงสีฟ้าจากคาถาพรานฟาดเข้ากลางตัวมัน แต่สมิงไม่สะทกสะท้าน ร่างมันขยายใหญ่ขึ้นบิดเบี้ยวจนเกือบกลืนทุกอย่างรอบตัว ใบไม้และฝุ่นลอยเต็มอากาศ ลมเย็นสั่นสะท้านกระดูกสันหลังพราน เสียงหัวเราะแหบแห้งของสมิงดังก้องป่าทั้งผืน ทำให้หัวใจพรานเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด พรานรู้ว่าถ้าลังเลเพียงเสี้ยววินาที สมิงจะเข้าครอบงำร่างเขา และไม่มีใครจะช่วยได้ เขาร่ายคาถาอาคมสุดแรง แสงสีฟ้าสว่างจ้าพุ่งทะลุความมืด สมิงถอยออกไปชั่วขณะ แต่ดวงตาแดงฉานยังจ้องเขาไม่วางตา ร่างสมิงเริ่มรวมตัวใหม่ บิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม และทันใดนั้นเสียงกระซิบก้องเข้าหูพราน เจ้าจะไม่มีวันรอด พรานรู้สึกถึงแรงกดดันเหนือธรรมชาติ ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เขายังยืนหยัด พร้อมกับรู้ว่าต้องสู้จนวินาทีสุดท้าย ความเงียบเข้าปกคลุมป่าทั้งผืน ทุกเสียงที่เคยก้องอยู่ก่อนหน้านี้เหมือนถูกดูดกลืนไป พรานใหญ่ยืนหยัดมือยังจับคาถาแน่น หัวใจเต้นแรงร่างสั่นเพราะความเหน็ดเหนื่อยและความกลัว แต่สายตาของเขาไม่เคยละจากร่างสมิงที่กำลังบิดเบี้ยวตรงหน้า สมิงลุกขึ้นสูงกว่ามนุษย์หลายเท่า เปลวไฟมืดลุกโชนจากร่างมัน ดวงตาแดงฉานส่องประกายราวกับไฟนรก ทุกก้าวที่มันเคลื่อนที่ทำให้ป่าเหมือนสะเทือน ลมแรงพัดใบไม้ฟุ้งกระจาย เหมือนกำลังบอกพรานว่าไม่มีทางหนี พรานใหญ่สูดลมหายใจลึก เขารู้ว่าถึงเวลาต้องใช้พลังทั้งหมด คาถาอาคมที่เขาฝึกฝนมาทั้งชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่การโจมตี แต่เป็นเกราะป้องกันชีวิตของเขาเอง ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าครอบงำป่านี้ เสียงของพรานดังขึ้น แสงฟ้าสว่างจ้าพุ่งออกจากคาถา มันทะลุความมืดและพุ่งเข้ากลางตัวสมิง ร่างสมิงกรีดร้องเสียงแหลม เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วป่า เหมือนเสียงของจิตวิญญาณที่ถูกทรมาน แต่สมิงไม่ได้ล้มลง มันหดตัวเล็กลงชั่วครู่ จากนั้นร่างบิดเบี้ยวอีกครั้ง เปลวไฟมืดรอบตัวมันลุกโชนราวกับต้องการกลืนทุกสิ่ง พรานใหญ่รู้ว่าถึงเวลาต้องเสี่ยงทั้งหมด เขาร่ายคาถาอาคมรวมทุกพลังที่มี แสงฟ้าสว่างจ้าแผ่กระจายไปทั่วป่า ใบไม้และฝุ่นลอยขึ้นในอากาศ แรงสั่นสะเทือนทำให้ต้นไม้โค่นล้ม และเสียงกรีดร้องของสมิงดังสนั่น เหมือนโลกทั้งโลกกำลังร้องไห้ไปพร้อมกับมัน สมิงพยายามโจมตีพราน มือของมันยืดยาวราวกับจะคว้าทุกอย่างในป่า แต่พรานใหญ่ตั้งสติ เขาเคลื่อนคาถาเป็นวงกลม แสงฟ้าผ่ากลางร่างสมิง เปลวไฟมืดถูกผลักถอย และร่างสมิงเริ่มบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิม แรงกดดันจากสมิงทำให้พรานล้มลงไปกองกับพื้น แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขาร่ายคาถาอีกครั้ง แสงสีฟ้าและสายฟ้าแลบสว่างทั่วทั้งป่าทำให้ร่างสมิงเจ็บปวดจนต้องกรีดร้องเสียงดัง เสียงกรีดร้องนั้นสะท้อนเข้าหูพราน เหมือนสมิงกำลังบอกว่านี่คือจุดจบ สมิงเริ่มอ่อนแรง ร่างมันหดตัวลงช้าๆ เปลวไฟมืดค่อยๆดับ ดวงตาแดงฉานค่อยๆเลือนลาง และในที่สุดร่างสมิงก็ล้มลงกับพื้น ป่ากลับเข้าสู่ความเงียบ ไม่มีเสียงลมหรือใบไม้เคลื่อนไหว ยกเว้นเสียงหัวใจพรานที่เต้นแรง พรานใหญ่ลุกขึ้น ร่างสั่นเพราะความเหน็ดเหนื่อยและความตึงเครียด เขามองรอบตัว ป่าที่เคยเต็มไปด้วยพลังมืดตอนนี้กลับสงบ แต่ความสยองยังคงอยู่ในอากาศ ราวกับสมิงยังคงเฝ้ามองจากความมืด เขาลองก้าวไปตรวจร่างสมิง ร่างนั้นเริ่มค่อยๆเลือนหาย เหมือนสมิงถูกกลืนหายไปกับความมืด แต่เสียงกระซิบสุดท้ายยังคงก้องอยู่ในหัวพราน เจ้าจะไม่มีวันลืมเรา พรานใหญ่ถอนหายใจ เขารู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ความกลัวและพลังที่เขาใช้ครั้งนี้ จะเป็นบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืม คืนกลับมาสู่ความสงบ แสงจันทร์สาดส่องผ่านกิ่งไม้ และพรานใหญ่เดินออกจากป่า ร่างเขาเหนื่อยล้าแต่แข็งแรง ทุกก้าวที่เขาเดิน เขารู้สึกถึงความตื่นตัวของชีวิต แต่ในใจยังคงระทึก เพราะความมืดและเสียงกระซิบ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป แม้สมิงจะพ่ายแพ้ แต่ป่าแห่งนี้ยังคงซ่อนความลึกลับและความน่ากลัว พรานใหญ่รู้ดีว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ตำนานของขุนโจรพันธุ์สมิง จะถูกเล่าขานต่อไป เพื่อเตือนผู้ที่กล้าเข้ามาในป่านี้ แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่อง พรานยืนอยู่ท่ามกลางหมอก รู้สึกถึงความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง แต่ในความสงบนี้ มีความหวาดกลัวแฝงอยู่ เหมือนสมิงยังคงเฝ้ามองจากมุมมืด และทุกครั้งที่ลมพัด เสียงกระซิบก็กลับมา พรานใหญ่เดินต่อไป หัวใจเขาเต้นแรงแต่มั่นคง เขาได้เรียนรู้ว่าการเอาชีวิตรอดจากความมืด ไม่ใช่เรื่องของพลังเพียงอย่างเดียว แต่คือความกล้าความรอบคอบ และจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความสยอง ป่าที่เงียบสงบตอนนี้ ยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่พรานใหญ่เดินออกจากป่า พร้อมกับความรู้สึกว่า เขาได้ต่อสู้และเอาชนะบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และถึงแม้สมิงจะจากไป ตำนานของมันจะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน ที่เคยกล้าเดินเข้ามาในป่านี้ แสงจันทร์ค่อยๆเลือนลาง แต่ความสยองและความระทึกยังคงอยู่ เหมือนป่ากำลังหายใจรอใครสักคน ที่จะกล้าเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง พรานใหญ่ยืนอยู่ท่ามกลางเงียบสงัด เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ในหัวใจของเขา ในร่างกายของเขา และในป่าที่เขาเพิ่งเอาชนะสมิงได้ คืนนี้ป่าแห่งนี้ยังคงหลับใหล แต่เขารู้ดีว่า ความมืดและพลังเหนือธรรมชาติ จะไม่เคยหายไปจากโลกนี้ และตำนานของพรานใหญ่จอมอาคมผจญขุนโจรพันธุ์สมิง จะถูกเล่าต่อไป เพื่อเตือนใจผู้ที่กล้า และสร้างความระทึกในจิตใจของทุกคน ที่ฟังเรื่องราวนี้ตลอดกาล